เอาละ ผลยังไม่เป็นทางการ ภาพตัดต่อในเวลา 21.56 ครับ ผลภาพออกมายังไม่เป็นทางการนะ ปรากฏว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพตัดต่อนะครับไม่ใช่เป็นภาพที่มีการเกิดขึ้นจริง ภาพของกระติกกับภาพของแตงโมในเวลา 21.56 นะครับ ผลยังไม่เป็นทางการนะครับ มีรายงานว่า เป็นภาพตัดต่อนะครับไม่ใช่เป็นภาพที่มีการถ่ายจริง ดังนั้นภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่มีการตัดต่อนะ ไม่ใช่เป็นภาพที่มีการถ่ายโดยแซน หรือถ่ายโดยกระติก หรือถ่ายโดยน้องแตงโม แต่อย่างใดนะอันนี้แจ้งทุกท่านทราบนะครับว่า ผลภาพ ที่มีการถ่ายในเวลา 21.56 ยังไม่เป็นทางการนะ ยังไม่เป็นทางการคือ เป็นภาพตัดต่อนะครับ ไม่ใช่เป็นภาพที่ถ่ายโดยแซนหรือถ่ายโดยกระติก นะหรือถ่ายโดยน้องแตงโมแต่อย่างใดนะครับเป็นภาพตัดต่อนะครับนะ ส่วน ภาพของคลิปวิดีโอของอลิส นะคลิปวิดีโอของอลิสที่ ทุกคน รอคอย เนื่องจากว่าอลิสนะครับ มีการใช้ IG ในการถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับ เนื่องจากอลิสมีการใช้ IG ในการถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็มาลง YouTube นะครับ ดังนั้นในขณะนี้นะครับ ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ นะเพราะว่าการเอา IG ไปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วมาลง YouTube เนี่ย ขั้นตอนการตรวจสอบมันจะยาก ดังนั้น ผลยังไม่ออกมานะ ที่อลิส ไปยืนยันต่อใครว่าเป็นของจริงมีการถ่ายจริง วันนี้ผมยืนยันนะครับว่า จากการที่ นะ มีการประชุมร่วมกัน คลิปวิดีโอของอลิสยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่า ถ่ายจริงหรือไม่อย่างไรนะ อันนี้ก็จะให้ทุกคนทราบนะครับว่าอลิสก็ยังไม่จบนะเพราะอลิสเนี่ยใช้ IG ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนะในคอกม้าแล้วก็ไปลง YouTube ดังนั้นในขณะนี้ ทางฝ่ายเทคนิคของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย เขากำลังส่งให้ตรวจอยู่ว่า เป็นการใช้ IG ถ่ายจริงหรือไม่แล้วก็IG เครื่องของอลิสเนี่ย ได้มีการมาลง YouTube จริงหรือไม่อย่างไร อันนี้คือ ตอบเคลียร์นะอลิส ยังไม่ใช่ จบนะดังนั้นเนี่ยที่มีการอัดคลิป เสียงของเจ้าที่ DSI เนี่ยที่เป็นการเสียมารยาทเนี่ยอลิส ผมยืนยันนะครับวันนี้ว่า สิ่งที่รับการยืนยันชัดเจนนะครับว่าการตรวจสอบ วิดีโอของอลิส ที่คอกม้า ยังไม่เสร็จสิ้น เพราะเนื่องจากว่ามีการใช้ IG ถ่ายคลิปคอกม้า แล้วเอาไปลงใน YouTube นะ การตรวจสอบ จึงยังตรวจสอบ ไม่ได้ ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ 100% ว่า อันนี้ถ่ายจริงหรือไม่อย่างไร นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้ผมบอกก่อนนะ ไม่ยืนยันนะ แต่เพื่อความเป็นธรรม นะภาพในเวลา 21.56 นะครับอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย เพื่อความเป็นธรรม ก็เลยเสนอไปว่า เอาละ ควรจะต้อง มี อีกสัก2 มหาลัยนะ ตรวจสอบ ก็เลยจะส่งไปให้ มหาลัยอีก2 มหาลัยตรวจสอบนะว่า ในภาพของแตงโมที่ถ่ายคู่กับกระติกเนี่ย ในเวลา 21.56 เนี่ย ยืนยัน2 มหาลัยไหมว่าเป็นภาพตัดต่อนะ ก็เลยจะให้ส่งไปอีก2ที่แล้วกัน เพื่อความแฟร์นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นธรรม ก็จะส่ง ไปให้กับหน่วยงานของรัฐทำงานตรวจสอบอีก2ที่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับ ทางนิติก็มีการขอภาพ ต้นฉบับจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ มาตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการ ให้ความเป็นธรรมกับกติกเขาให้ความเป็นธรรมกับแซนเขา เดี๋ยวจะหาพวกผมเนี่ย ไม่แฟร์เนาะ ก็เลย แจ้งให้ทราบว่า ขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับว่าไม่เป็นทางการคือเป็นภาพตัดต่อแต่เพื่อความแฟร์ จะไปตรวจให้อีก2ที่นะ ดังนั้นเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาบอกว่าพวกผมไม่ยุติธรรม นะครับ ในส่วนของผบ.ตร. พลเอกกิรัตน์ พันเพชรนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องที่ผมมีการร้องตั้งกรรมการสอบวินัยจเรตำรวจแห่งชาตินะครับนะ ก็ไม่มีคำสั่งแต่อย่างใดนะครับดังนั้น ต่อเนื่องมาตลอด นะครับในเวลาที่ผ่านมาหลายเดือน ตั้งแต่รัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊ง ยังไม่ได้มีการ สั่งระดมกวาดล้าง ยังไม่ได้มีรัฐมนตรีจิรพรสินธุไพรนะครับ หรือพี่น้ำนะครับได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าทั่วประเทศหรือทุกโรงเรียนทุกสถาบันครับ ผมเองได้มีการติดตาม กระบวนการบุหรี่ไฟฟ้า ของประเทศไทยซึ่งมีอยู่5เจ้ายักษ์ใหญ่ของประเทศไทย รายแรก ที่ขณะนี้เรามีการจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีอาญาอยู่ในขณะนี้ก็คือ แก๊งของนายซู เซินฝิงหรือเจ้าของบริษัทกันลองกรุ๊ปจำกัด แล้วก็ผมได้มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับนายซูเซินฝิงเนี่ยนะครับ ที่กรมสอบสวนพิเศษ แล้วก็ได้มีการออกเลขสืบสวนที่เตรียมที่จะเสนอเป็นคดีพิเศษในขณะนี้มีการจับกุมนายซูนะครับกับพวก ได้บุหรี่ไฟฟ้านะครับจำนวน3ตู้คอนเทนเนอร์ ยอดทั้งสิ้น 1.2 ล้านชิ้นนะครับ มีการจับกุมร่วมกับเจ้าที่กรมศุลกากรนะครับโดยอธิบดีกรมศุลกากร นะที่ด่านพระสมุทรเจดีย์ 400,000 ชิ้นแล้วก็มีการจับกุมที่ท่าเรือคลองเตยอีกประมาณ 800,000 ชิ้นรวมแล้ว 1.2 ล้านชิ้นสำหรับขบวนการของนายซูซูฝึงเจ้าของบริษัทการลองกรุ๊ปจำกัดนะครับที่ขณะนี้มีการดำเนินคดีอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ พี่น้องประชาชนคนในประเทศเราไม่ได้หยุดยั้งเพียงแค่นี้นะครับ ผมวันนี้ผมจะเปิดผังกระบวนการของ นะครับบุหรี่ไฟฟ้าอีกรายหนึ่งซึ่ง พี่ดนัยหมาแก่นะครับกับคุณอมรรัตน์ได้มีการเปิดเผยไปแล้วแต่ข้อมูลยังไม่ครบถ้วนนะครับผมยังอยากเปิดผังตรงนี้ให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง บุหรี่ไฟฟ้านะครับ คิสเคส ที่คุณดนัยบอกว่าเป็นผู้ออกแบบผู้ผลิตผู้ นะครับมีการดีลกับโรงงานที่ประเทศจีนแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้นำเข้ามาจากประเทศจีนไม่ใช่นะครับนะ ขณะนี้เนี่ย DSI เราได้มีการจับกุมนะครับบุหรี่ไฟฟ้าที่ท่าเรือแหลมฉบัง ผมให้ดูยอดในการจับกุมครับ นี่เป็น เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เราได้มีการ ประสานงานบูรณาการกันระหว่างกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับ แล้วก็ กรมศุลกากร แล้วก็ชุดท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านประจวบวงศ์สุขนะครับ บูรณาการกันในการจับต้นตอของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ต้นตอของบุหรี่ไฟฟ้าเรามีการเปิดตู้คอนเทนเนอร์จำนวนทั้งสิ้น5ตู้ครับ5ตู้นะ สามารถจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าของกลุ่มของนายคิสพีนะครับ คิสพีเอส ได้จำนวนทั้งสิ้น 121,490 ชิ้นนะครับ 121,490 ชิ้น พี่น้องประชาชนดูครับว่าที่คุณดนัยคุณอมรรัตน์บอกว่าคิสเคสเนี่ย ไม่ได้นำเข้ามาเดี๋ยวพี่น้องประชาชนดูภาพครับ นี่คือเป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่มีโลโก้ของคิสเคส เห็นไหมครับ คิสเคสเนี่ยเป็นผู้นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าล็อตนี้มาที่เรามีการเปิดตู้คอนเทนเนอร์ถึง4ตู้ นะครับในวันอังคารนี้นะครับผมจะเป็นคนร้องทุกข์กล่าวโทษคิสเคสที่ DSI ร่วมกับนายซูโซเฟิงซึ่งเป็นรายใหญ่ของประเทศเป็นรายที่2นะครับมีการดำเนินคดีเป็นรายที่2โดยจะนำของกลางที่มีการยึดได้ที่ท่าเรือแหลมฉบังไปดำเนินคดีกับคิสเคส ฐานนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าอันนี้เป็นยี่ห้อนะครับเป็นยี่ห้อของคิสเคสเห็นไหมครับเราให้ดูนะ เปิดต่อ <coughs> ผมอยากจะบอกนะครับว่า ต้นตอบุหรี่ไฟฟ้า ที่มีการลักลอบนำเข้ามายังประเทศไทยจำนวนมาก เกิดจากกรมศุลกากรเป็นตัวหลัก นะครับ กรมศุลกากรจะมีการใช้ วิธีการของประเทศนะ ผมเปิดให้ดูสำหรับ คนที่ดู TikTok นะครับนะ อันนี้เป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่นำเข้าโดย KISKS นะครับนะซึ่ง อันเนี้ยมันจะมียี่ห้อของ KISKS ที่ระบุว่ายืนยันอย่างชัดเจนนะครับนะเป็นโลโก้ของ KISKS นะอันเนี้ยครับแต่ KISKS เป็นใคร KISKS ก็คือ นะครับเป็น ผู้ผลิต ผู้ออกแบบต่างๆนำเข้ามาจากประเทศจีนนะ อันนี้เป็นที่เรามีการยึดได้ที่ โดยอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษแล้วก็อธิบดีกรมศุลกากรแล้วก็ตัวแทนของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจวงศ์สุขนะครับท่านพลตำรวจเอกประจบวงศ์สุขนะครับไปทำการตรวจยึดที่ท่าเรือแหลมฉบังได้ 120,000 กว่าชิ้นนะครับ